แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์ฉบับแปลเป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในยานเกราะที่ทรงพลังและโดดเด่นที่สุดที่ยังคงถูกใช้งานอยู่ในปัจจุบัน รถถัง T แปดสิบ U และสิ่งที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่สนใจเทคโนโลยีทางทหาร นักประวัติศาสตร์หรือแค่คนที่อยากรู้ว่าอาวุธยุคโซเวียตยังคงมีบทบาทอย่างไรในสงครามยุคใหม่ คุณมาถูกที่แล้ว T แปดสิบ U เป็นรถถังหลักรุ่นที่ สาม ที่เปิดตัวครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแต่รถถังรุ่นนี้ยังคงมีความสำคัญอยู่จนถึงทุกวันนี้ด้วยการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องและประสบการณ์จากสนามรบ ในปี สองพันยี่สิบหก เรากำลังเห็นพัฒนาการที่น่าสนใจและความสนใจที่กลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะจากประเทศต่างๆ เช่นปากีสถานที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพของตนด้วยยุทโธปกรณ์ที่เชื่อถือได้และมีการพัฒนาแล้ว มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ T แปดสิบ U โดดเด่นรถถังรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์กังหันก๊าซซึ่งไม่ธรรมดาสำหรับรถถังทั่วไป แต่ให้พลังสูงและความเร็วที่ยอดเยี่ยม เครื่องยนต์สามารถให้กำลังถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วทั้งบนถนนและพื้นที่ขรุขระเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและรุนแรงในสถานการณ์การรบ ในด้านการป้องกัน T แปดสิบ U ติดตั้งเกราะคอมโพสิตร่วมกับเกราะปฏิกิริยารุ่น KONTAKT ห้า ซึ่งสามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะและหัวรบแบบระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับปี สองพันยี่สิบหก หลายประเทศกำลังมุ่งเน้นไปที่การอัปเกรดระบบป้องกันเหล่านี้ รวมถึงการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ดีขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยโดรนและการรบในเมือง ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ยังคงเป็นหัวใจของพลังโจมตีหลักของรถถังรุ่นนี้ สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและขีปนาวุธนำวิถีได้จากลำกล้องเดียวกัน ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยเพิ่มอัตราการยิงและลดจำนวนลูกเรือลงเหลือเพียง สาม คน ความน่าตื่นเต้นในปี สองพันยี่สิบหก คือระบบควบคุมการยิงและระบบมองภาพกลางคืนที่ได้รับการพัฒนาใหม่ เพิ่มความแม่นยำในการยิงเป้าหมายทุกสภาพแสง อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายใน ตอนนี้ T แปดสิบ U ได้รับการติดตั้งระบบสื่อสารดิจิทัล ระบบตรวจจับภาพความร้อนและระบบนำทางที่ทันสมัยสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ลูกเรือสามารถประสานงานกับหน่วยบัญชาการได้ดีขึ้นและสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในสนามรบยุคใหม่ บางประเทศยังเริ่มรวมความสามารถในการควบคุมโดรนเข้ากับรถถัง T แปดสิบ U ซึ่งหมายความว่าในอนาคตรถถังอาจสามารถประสานงานกับโดรนทางอากาศหรือภาคพื้นดินในการลาดตระเวนหรือโจมตีได้ เพิ่มขีดความสามารถในการรับรู้สถานการณ์ของสนามรบให้สูงขึ้น ไม่ใช่แค่พลังโจมตีอีกต่อไปแต่คือความฉลาดและความเชื่อมโยงในสนามรบดิจิทัล รถถังรุ่นนี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทหารในหลายประเทศ เช่นในปากีสถาน T แปดสิบ U เป็นส่วนหนึ่งของกองพันเกราะหลัก มักจะเห็นในลายพรางทะเลทรายที่เหมาะกับภูมิประเทศท้องถิ่น ในปี สองพันยี่สิบหก รถถังเหล่านี้ได้รับการปรับแต่งใหม่โดยใช้เทคโนโลยีภายในประเทศเพื่อให้สอดคล้องกับภัยคุกคามในภูมิภาคและทำงานร่วมกับยุทโธปกรณ์อื่นได้อย่างราบรื่น และสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือบทบาทของมนุษย์ในการควบคุมรถถัง T แปดสิบ ยู ต้องใช้ลูกเรือที่ผ่านการอบรมมาอย่างดี ตั้งแต่ผู้บังคับการที่มีหน้าที่วิเคราะห์สถานการณ์ในสนามรบ คนยิงที่ต้องยิงอย่างแม่นยำไปจนถึงคนขับที่ต้องนำรถถังผ่านภูมิประเทศที่ซับซ้อน นั่นคือเหตุผลที่โปรแกรมฝึกอบรมสมัยใหม่เริ่มนำระบบ วี อาร์ และ เอ ไอ มาใช้เพื่อเตรียมพร้อมลูกเรือให้สามารถรับมือกับสถานการณ์จริงได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเรามองไปข้างหน้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก และต่อไป T แปดสิบ ยู คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าระบบยุทโธปกรณ์รุ่นเก่าสามารถคงความร้ายแรงและมีประสิทธิภาพได้ด้วยการพัฒนาอย่างเหมาะสม ไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่ทั้งหมด เพียงแค่พัฒนาให้ตรงจุดและ T แปดสิบ ยู ก็พิสูจน์แล้วว่าแม้จะผ่านมาหลายสิบปี มันก็ยังพร้อมรบในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างเต็มที่ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะยุคใหม่